ท่านที่ต้องการรู้ดวงล่วงหน้าก่อนใคร ตามจักรราศีในราศีเกิดของตนเองนะคะ สอบถามรายละเอียดเข้ามาได้ที่ช่องทาง LINE แอดดวงพยากรณ์นะคะจะมีช่องทางการติดต่ออยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ค่ะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์วนีย์ณัทนะคะหรือโค้ชจารย์จากช่องรายการดวงพยากรณ์นะคะ ขอต้อนรับทุกท่านค่ะ เข้าสู่การทำนายดวงชะตานะคะ ในช่วงวันที่ 16 ตุลาคม ถึง 31 ตุลาคม ปี 2566 ค่ะ และสำหรับคลิปนี้ค่ะเป็นคำทำนายนะคะ ของผู้ที่เกิดราศีตุลค่ะและเกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคม ถึง 15 นะคะ พฤศจิกายน ท่านใดที่เกิดราศีตุลนะคะ ให้คุณตั้งจิตอธิษฐานนะคะ อาจารย์ใช้ไพ่ยิปซีนะคะ ในการทำนายดวงชะตาตามจักรราศีแล้วก็เป็นลำดับของผู้ที่เกิดราศีตุลนะ ถ้าพร้อมแล้วอาจารย์สับไพ่9ครั้งนะคะ เลือกไพ่12 ใบ 12 ตำแหน่งตามตำแหน่งของจักรราศีถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 จากนั้นก็เลือกไพ่12 ใบค่ะ การทำนายนี้นะคะต้องบอกกันว่าเป็นการทำนายดวงชะตาโดยรวมทั่วไปนะคะ อาจารย์ไม่ได้เจาะจงว่าเป็นดวงชะตาชาวราศีตุลท่านใด หากว่าท่านใดที่รับฟังอยู่ แล้วก็ต้องการดูดวงแบบเจาะลึกในเรื่องต่างๆ ตามจักรราศีตามพื้นฐานดวงชะตาของตนเองนะคะ สอบถามเข้ามาได้ช่องทางต่างๆใต้คลิปนี้ค่ะ รวมทั้ง ท่านใดที่มีความสนใจในการเรียนรู้การทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ยิปซีเรียนรู้ง่ายเข้าใจง่ายนะคะ อาจารย์ปูพื้นฐานให้นะ เป็นการทำนายโดยให้คำแนะนำที่เป็นบวกแนวทางโค้ชนะคะ อาจารย์มีเทคนิคมีวิธีการที่คุณทำความเข้าใจได้ง่ายนะ ดูดวงให้คนอื่น ดูดวงให้ตนเอง หรือประกอบเป็นอาชีพเสริมได้ค่ะ ท่านใดที่สนใจก็สอบถามเข้ามาค่ะที่ใต้คลิปนี้นะคะ มาค่ะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ดวงชะตาชาวราศีตุลนะคะ ประจำครึ่งเดือนหลังเดือนตุลาคมเป็นอย่างไรค่ะ อาจารย์จะเรียงไพ่แถวบน 6 แถวล่าง 6 นะคะ ตามตำแหน่งของจักรราศีนะคะ ชาวราศีตุลเนี่ยเป็นชาวธาตุลม เพราะฉะนั้นความเป็นลมเนี่ยเขาไม่นิ่งอยู่แล้วนะคะ เขาจะอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะคะ แต่เป็นคนที่เรียนรู้ไวปรับตัวเก่ง แล้วก็เข้ากับทุกคนได้ง่ายนี่ความเป็นตุลนะ และไพ่ประจำราศีตุลคือไพ่ The Justice นั่นหมายถึงว่าชาวราศีตุลเนี่ยจะเป็นคนที่ยึดถือในเรื่องของความถูกต้องมาก่อนเสมออะไรที่ไม่ชัดเจนไม่ถูกต้องเนี่ยเขาจะไม่ยุ่งเกี่ยวนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ทำอะไรก็เป็นระบบเป็นระเบียบเป็นขั้นตอนในความเป็นชาวราศีตุลเลยนะคะ โอเคค่ะ นี่คือหน้าไพ่ชาวราศีตุลที่จะเกิดขึ้นในช่วงครึ่งเดือนหลังเดือนตุลาคม เริ่มจากตำแหน่งที่ 1 1ถึง6นะคะจามจากราศีแล้วก็7ถึง12ตำแหน่งที่ 1 ค่ะ คุณได้ไพ่ราชาเหรียญถ้าราชาเหรียญหมายถึงสถานการณ์ต่างๆ หรือตัวตนของคุณในช่วงครึ่งเดือนหลังเดือนตุลาคมบอกเลยค่ะว่าถ้าราชาเหรียญมาหมายถึงเรื่องดีๆ หมายถึงโอกาส หมายถึงข้อเสนอ หมายถึงความสำเร็จ หรือไม่ก็เป็นเรื่องความก้าวหน้าเติบโตในเรื่องของการงาน หรือเป็นลักษณะของด้านการเงิน หรือความสำเร็จต่างๆกำลังเกิดขึ้น มีผู้ใหญ่ช่วยเหลือ support อุปถัมภ์ดูแล หรือกำลังรอข่าวดีอะไรอยู่ก็จะเป็นข่าวดีที่เกี่ยวข้องกับแดนไกลต่างประเทศ ตัวตนมาค่อนข้างดีทีเดียวค่ะ ผู้ใหญ่รักผู้ใหญ่เมตตาค่ะ เราดูเรื่องของการงานการกระทำหน่อยนะคะตำแหน่งการงานตำแหน่งที่10คุณได้ไพ่ราชินีดาบอยู่ในช่วงการตัดสินใจอะไรบางอย่างอยู่นะคะ แล้วก็เป็นเรื่องสำคัญด้วย ชาวราศีตุลคะ กำลังคิดพิจารณาตัดสินใจเรื่องสำคัญอยู่เรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องที่คุณกำลังอยู่ในช่วงการจัดการอยู่ราชินีดาบก็เลยขอให้มั่นใจตัวเองหน่อยละกันค่ะบางครั้งเนี่ยเราจะมีความห่วงเป็นห่วงเป็นใยหรือมีความผูกพันหรือมีความมันเหมือนมีความกังวลใจเล็กๆน้อยๆกับการตัดสินใจกับทุกๆเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการงานที่เข้ามาในเวลานี้ขอให้ชัดเจนหน่อยละกันนะคะเพราะนั่นหมายถึงความสำเร็จที่กำลังเกิดขึ้นเรียกได้ว่าชาวราศีตุลเนี่ยจะมีข้อเสนอด้านการงานที่ดีอะไรบางอย่างเข้ามาเป็นเงื่อนไขเป็นผลประโยชน์เป็นช่องทางเป็นโอกาสที่คุณรอคอย แนวโน้มมีความสำเร็จนะให้มั่นใจตัวเองนะคะผลลัพธ์มาดีค่ะเรียกได้ว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังเดือนตุลาคมที่ทางการงานดวงชะตาเปิดทางผู้ใหญ่รักผู้ใหญ่เมตตาหรือมีดวงเรื่องการเดินทางไกลต่างประเทศเห็นไหมคะสามไม้เท้ามาหรือถ้าใครไม่ได้ ทำงานต่างประเทศก็จริงเกี่ยวข้องกับเรื่องของการขนส่งออนไลน์สื่อเทคโนโลยีต่างๆเรียกได้ว่าเป็นการลงทุนเป็นการลงแรงเป็นการลงเรื่องความรู้ต่างๆเพื่อรอเก็บเกี่ยวผลลัพธ์ในช่วงปลายเดือน7เหรียญมาคือมีผลลัพธ์ที่ดีมีความสำเร็จรออยู่ในอนาคตเรียกได้ว่าเตรียมพร้อมรับฟังเรื่องดีๆหรือเตรียมพร้อมรับสิ่งที่ด้านการงานการกระทำได้เลยค่ะแต่อย่าลืมว่าต้องมั่นใจก่อนนะคะต่อไปเราเรื่องของการเงินรายรับรายได้อาจจะมีความวุ่นวายใจอยู่บ้างนะคะในช่วงกลางๆเดือนนะเรียกได้ว่า5ไม้เท้าคือวุ่นวายกับเรื่องต่างๆที่เราต้องติดตามต้องสอบถามต้องประเมินผลว่าต้องแบบไหนอย่างไรก็จัดลำดับดีๆค่ะอย่าวุ่นวายมากนะเพราะนั่นหมายถึงเงินคุณกำลังจะเข้ามาแล้วนะคะอย่ากังวลมากเพราะถ้ากังวลมากปุ๊บจะทำให้ปลายทางเดี๋ยวเงินมันจะสะดุดได้นะเพราะฉะนั้นคือ5ไม้เท้าคือจัดลำดับสิ่งต่างๆที่เราต้องรับรู้ต้องศึกษาต้องหาข้อมูลต้องติดตามนะคะเมื่อจัดได้แล้วการเงินจะมีเข้ามาอาจจะมีรายจ่ายอะไรบางอย่างแต่อาจารย์ก็มองว่าเป็นการจ่ายเพื่อ 1. ส่งเสริมตัวเองต่อยอด support อะไรบางอย่างเพื่อให้สิ่งที่เราทำอยู่มันลื่นไหลอย่าได้กังวลใจนะคะอย่างที่บอกเขาว่ากังวลเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวจะสะดุดนะ วางแผนดีๆปรึกษาผู้รู้หรือไม่ก็ยึดหลักการทำสิ่งถูกต้องถ้ามีเรื่องของผลประโยชน์ที่ไม่ชัดเจนดูคลุมเครือดูกังวลอย่าไปยุ่งเกี่ยวเด็ดขาดเลยนะคะเพราะนั่นหมายถึง judgment หมายถึงการทำสิ่งที่ถูกต้องทำดีได้ดีแบบนี้ค่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องยึดหลักในเรื่องดีๆที่กำลังเกิดขึ้นและมีเข้ามาด้วยละกันนะคะแนวโน้มการเงินจะมีทิศทางที่ดีในช่วงปลายเดือนค่ะกลางเดือนอาจจะวุ่นวายนิดนึงแต่เดี๋ยวคุณจะเซ็ตตัวได้เองนะคะแต่เรื่องงานเนี่ยมาแล้วนะแต่มั่นใจตัวเองหน่อยละกันค่ะผู้ใหญ่เมตตานะเราดูเรื่องของ คนรักหน่อยละค่ะความรักคนมีคู่ค่ะวงล้อโชคชะตาหมายถึง จะมีข่าวดีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นภายในครอบครัวหรือไม่อาจจะหมายถึงเรื่องของทรัพย์สินทรัพย์สมบัติมรดกหรือเรื่องของการเงินหรือเป็นเรื่องของเงินขนาดใหญ่เงินก้อนใหญ่ที่คนรักคู่ครองได้รับมา support ดูแลช่วยเหลือเราหรือเป็นเรื่องของการทำธุรกิจหุ้นส่วนอะไรบางอย่างวงล้อนี่หมายถึงเรื่องดีๆหมายถึงเรื่องของอสังหาหมายถึงเรื่องของการติดต่อซื้อขายที่ดินอะไรที่มันเป็นเงินก้อนใหญ่ที่คุณจะได้รับอะค่ะได้ว่าจะมีข่าวดีเกิดขึ้นในครอบครัวกับคนรักหรือกับธุรกิจที่คุณทำอยู่นะคะจะมีเรื่องดีเกิดขึ้นเนาะอาจจะเป็นเงินก้อนใหญ่ที่เรารอคอยอยู่แล้วมันเข้ามาในช่วงระยะเวลานี้ก็ได้นะคะคนโสดล่ะคะ คนโสดดูกังวลใจเนาะความรักคนโสดเป็นเก้าดาบอะถ้าเป็นไปได้คนโสดถ้ามีใครเข้ามาในช่วงระยะเวลานี้เบรกตัวเองไว้ก่อนดีกว่าค่ะไปโฟกัสเรื่องงานกับเงินที่มันกำลังจะเข้ามาอย่างหลั่งไหลก่อนเนาะแล้วเรื่องของความรักค่อยพิจารณาหรือตัดสินใจอีกทีในช่วงเดือนหน้าดีกว่านะความรักคนโสดมีเข้ามาก็จะเหนื่อยใจเนาะกินไม่ได้นอนไม่หลับจะเครียดนะคะต่อไปเราเรื่องสุขภาพร่างกายและสิ่งที่ควรระมัดระวัง สุขภาพร่างกายต้องบอกกันว่าบางทีจะเป็นโรคนอนไม่ค่อยหลับเนาะหวาดผวากลางดึกตื่นสะดุ้งกลางดึกนะคะพักผ่อนนอนหลับให้เพียงพอจัดสรรเวลาต่างๆในการแบ่งในเรื่องทุกๆเรื่องที่เราต้องลงมือทำค่ะเพราะไม่งั้นจะกลายเป็นคนที่คิดมากคือมันมีเรื่องคิดเยอะมันมีเรื่องต้องตัดสินใจหลายอย่างแล้วก็กังวลอยู่ลึกๆภายในใจมันทำให้เรานอนหลับไม่สนิทเนาะเพราะฉะนั้นต้องดูแลตนเองนะคะเรื่องของสุขภาพร่างกายโดยเฉพาะการนอนนะการเดินทางจะมีเดินทางนะคะจะได้ไปทำบางสิ่งบางอย่างในเรื่องของการงานที่ได้วางแผนไว้ยึดหลักทำสิ่งที่ถูกต้องค่ะอะไรที่ไม่ชัดเจนอย่าไปยุ่งเกี่ยวเพราะนั่นหมายถึงทำดีได้ดีถ้าทำไม่ดีทุกอย่างก็จะถูกเปิดออกก็ต้องวางแผนแก้ไขอีกเนาะอะไรที่ไม่ถูกต้องไม่ชัดเจนอย่าไปยุ่งเกี่ยวเนาะวางแผนดีๆกับทุกๆเรื่องนะคะจะมีใครบางคนเข้ามาช่วยเหลือเราก็ได้นะคะมาช่วยจัดแจงมาช่วยวางแผนหรือมาคอยวิ่งเต้นอะไรบางอย่างให้ในเรื่องของการงานแนวโน้มโดยรวมเนี่ยมีเรื่องดีเกิดขึ้นมีความก้าวหน้าได้รับความเมตตาจากผู้ใหญ่แต่ต้องมั่นใจและหยุดคิดมากค่ะมั่นใจหยุดคิดมากความรักโสดไม่ค่อยโดดเด่นยึดหลักทำสิ่งที่ถูกต้องและนี่คือดวงชะตานะคะของชาวราศีตุลที่จะเกิดขึ้นในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะเดือนตุลาคมฝากทุกท่านในการกดไลค์กดแชร์นะคะกดแบ่งปันออกไปให้คนที่คุณรักนะคะแล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ